กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบ้อสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ่อกับแม่น้องเชอคือเก้าแม่พี่น้องมื้อนี้ พบพ่อกับแม่น้องเชอมื้อนี้ อยู่หน้าแม่ตุ้ยพี่น้องเลยเนาะลงมาตามสาวตาดำเพิ่น สาวตาดำเพิ่น แล่นลงมานำอาอินเพิ่นแต่เช้าๆเนาะสงสัยเพิ่น ลงมาอัน สมมาหรือว่ามาหดน้ำแม่ตุ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยจังเรียนลงมาแต่เช้าซ้ำเนาะ โอ้ได้ยินเสียงออแอออแออยู่น้ำอาอินเพิ่น แม่ก็แล่นลงมาน้ำลังเนาะ พอดีตากผ้าแล้วก็ลงมาน้ำลังตาดำพี่น้องเลย เชยมาป้าแม่พ่อลูกดื้อมากุญแจแล้วพี่น้อง ลงมาส่งนุ่มเพิ่นก่อน บ่ให้บ่นะน้ำอาอินนะบ่ โดยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันสงกรานต์เนาะพี่น้องสบายดีเด้อ สบายดีปีใหม่ลาวเนาะ แมงเชอร์กะขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มีสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีความสุขเนาะสุขกายสบายใจเบิดสุขุสุคนเด้อปีใหม่ลาวนี่เนาะ ใช่
สบายด
อ้า
ี
ป้า
นะ
ตุ
สบายดี
โดย
สบายดีป้าลุ
จ้าลูกจ้าลูก
ทุจ้าก่อนลูก
งอาบน้ำ
จ้า
ฮ้
เย็น
อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันเนาะ
จ้าจะยองบ่เลยนี่
ป้าใช่ว่าลงมาหดน้ำไม่ตุ้ยไปคือนอนอยู่
ยอง อยากขึ้นบ่ขึ้นเลย
ไม่เอาเหยียบหัว
อย่าขึ้น
ตกเลย
พุ่งพื้นนี่นะ
บ่
มาพ่นหน้าแม่เป๊ะ
อย่าขึ้นไปซ้ายอย่าขึ้นบ่
นิ้วลงมานะเอ้ยนิ้วไปแก้เครื่องน่ะ
อย่าขึ้นกับทูจ้าก่อนซะ
จ้า
จ้าหนมมืองามๆในกูว่าเนาะ มันไปสิขึ้นไปนะมาอินไอเอ้ยนิวเพิ่นน่ะโอ้ยเอ้ยนิวอาบน้ำบ่นิวน่ะ
โอ้ยพากันอาบพากันยา
เออเพิ่นน่ะ
แม่นี่นะแม่
ป้า
น้องเชอเอ้ยน้องเชอคอยเอ้ยคอยลูกหล่ะคอย
ใช่ว่าลงมาหดน้ำไม่ตุ้ยเด้อลูก
เรียบร้อยเสร็จเลย
เรียบร้อยแล้วบ่ มาบ่ถามแม่เลยนี่เนาะ
ลุยให้จบเจือเนี่ยยุบน่ะ
คอยเด้อคอยเด้อเพิ่นขึ้นขั้นใดเบิ่งเบิ่งขี้งอกคนสิตกเลยเบิ่ง
คานนิ้วเอาน้องคานนิ้ว
เห็นบ่ เอ้ยอ่ะอุ๊ยคบกันเลยนี่เอาหน้ามาหดไม่ตุ้ย ไป เอาหน้ามาหดไม่ตุ้ยอาบน้ำยาได้บ่นี่ อาบน้ำยาได้เอาน้ำมาหดเอาเด้อ เออเพิ่นกินน้ำ
นั่นแล้วกินได้เลยมันเอาของบ้าน
ใช่
อ่านเสื่องไว้เลยกินเห็นเดียว
ไม่แม่กินแน่ ไม่แม่อีกแน่
นี่นะแม่เอาสุดงามลงมาให้นี่
อันนี้เอามารีนี่ลูก
เอาสุดงามลงมาลอยน้ำให้นี่
เด้อ
ไปเอาให้นี่ฮะ
เขาแพ้ให้เจ้านี่นะ
โอ้ยสัตว์ทีเดียว แม่ท้องให้จ้ะ แม่ท้องให้จ้ะ เด้อ เอาพี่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  อ๋อใส่ชงบ่โอ้ยใส่ให้ก่อนจะมาเบิ่งเพิ่นสิลอยน้ำนะบัดนี้ เอ้ยนี่มาเบิ่งในสุดงามน้องนะ
อ่ะ อ่ะมารี
สุดงามแม่ตู้วอนซื้อให้ใส่แม่โอนซื้อมาเมื่อวานนี้
อาใส่อาใส่
ทูจ้าก่อนนะทูจ้าก่อนจะใส่ทูจ้า
อาใส่อาใส่ จ้า
นี่นะอันนี้ก็มีสองชุดนะอ้างไม่ตุ้ยนะ
ใส่ ใส่มาให้แม่เลยจ้ะ
อ้างไม่ตุ้ยนะ
ใส่ให้แม่เลยจ้ะ
นี่ไม่ตุ้ยเบิ่งในสุดงามลานนะคะ
เด้อเอางามแท้งามแท้นี่
เฮ้ยของตุ้ยเลยตุ้ยใส่ได้ป่ะนี่
โดย
มาให้ตุ้ย
ของตุ้ยบ่มีค่ะหมอก
มาให้
ตุ้ย
หมอกหมอก
ตุ้ย
ใส่ได้ป่ะ
อ่ะหมอกได้ใส่หมอกนะ
มาให้ตุ้ยใส่
ว้าว
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
วมักได้ว่าเดี๋ยว
กินบ่ โหมาโลด
มาทูจ้าก่อน
เฮ็ดอะไรก่อนเฮ็ดอะไรก่อน
ทูจ้าก่อนเลย โอ้ไปนั่งอูเลย
แพงอาก่อน
มาใส่ได้
แพงอา
กินข้าวมาได้ไก่
แม่นี่
ก่อน
เอาน้ำ
นี่ไม่ตู้วอนให้เมื่อวานนี่เนาะงามงาม
ขวดน้ำ
สวยยำเลย
งามเลย
ถึกใจตะรำคัก
นี่
เอ้ยเนี่ยสองสามชุด
นี่นี่ จริงจริง
แม่อ้นเพิ่นเอามาเมื่อวานนี่เนาะ
จริงจริง จริงจริงจริง
มาทูจ้าแม่ทูจ้าตู้วอนนะแม่ดุ
จริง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 มาไว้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 
บ่
แพงก่อน
เพิ่นไปกินหมักสลีน้ำอาเพิ่นเฉย อาช่วยไปเฮียนี่นะ
สามแมว
มานะแม่ดุมาใส่สุดงามให้ยินเบิ่งลอยน้ำนี่นะ
สามงามปะ
มาไว้นะมาไว้
มาแม่มาหดน้ำไม่ตุ้ยนะ กันนึกว่าตัวหดแต่เศร้าได้หดแต่บ่วัดจักนั่นน่ะ
ยังอยู่มืออื่นพูนสิ
หดจักเทื่อแล้ว ถาพ่อบ่
หาพ่อมาก่อน่
แน ถาพ่อจันมาก่อนจัง หดน้ำไม่ตุ้ยบ่ มืออื่นน่ะเป็นมือเริ่มบ้านเฮาเนาะทางลาวเฮานี่เนาะ
อื่นบ่
แต่ทางไทยนี่สิเพิ่นสิเริ่มมื้อนี้ 13 14 15พี่น้องเนาะ
มือแน่เนี่ย เนี่ยตา เนี่ยตาอร่อยอร่อยอยู่สั่ง
คือซีเมนเนาะ
แม่น้องนิ้วล่
เนี่ย
โดย
ะ อยากหนักว่าก็พอเพิ่นพ่อมันแล้วว่ามันเป็น
เนี่ย
ไปแล้วเราคอยมึงคักแล้วเราว่า
เป็นยัง
จักเป็นดิชังเราว่าน่ะเรื่องเพื่องบอกเขา
โอ้ ยแม่ปุ้งก็แบบนี้แล้ว
พอ มานี่ว่าที่ให้พ่อน้องนิ้วนั่น
โดยมายำๆไม่ใส่ชุดเห็นไหม
อันลุกไปหา
เอาทวนจะเมื่อย
แล้วพ่อแจงแก้
เออเฮ็ดแต่งแก้บ่
เยอะมันเมื่อยหนาเลาะตะแกะ
ทวนจะเมื่อยผมมา
เมื่อยดิ
พอตู้ว่าจักพิชังเราว่าเขียวกระลำเราว่า
เกี่ยวกับ
พ่อเพิ่นว่าน่ะ
ไปแล้ว
เขียวกระลำเป็นน้ำเฮ็ดเขียวเรามีจักเราว่า
แขวลำได้ตัวเองบ่แปลงแขวนะนุ้ยบอกอาอินดู
อืม
ตัวแปลงแขวแขวลำได้ค่ะ
เดี๋ยวมึง เรามึงเล่นไม่ยังเราว่าไปมามันดูใช่คนเฮาอีกเราว่า
อืม อืม
จักแล้วเพราะว่ามันว่ามันขี้เดียดนั่นนี่น่ะมันเมื่อยมันเคยดีเราว่า
เอาแพ้ท้องเนาะ ขี้เดียดฉันแล้ว
ไปเนี่ยครับชักยาอะไรกับชักนี้ว่ะชัก
ได้กินยังกะยัง จะได้กินหมอเชอร์กับมินนะ
บอกว่า
หมอเชอร์
คำชักยาอะไรกับไปชักนี้ว่ะ
มากินนะ
เราเป็นไปที่เราว่าบ้านเมืองเพิ่นคือหันแท้เราว่า
มาแม่มาใส่ชุดงามนี่ มาขอบบุญขอบคุณแม่ตู้นะไว้เราซื้อชุดงามให้นะ
งาม
มานั่งจมอยู่นำ
ไว้ มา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 โชว์ป้าลุงในชุดงามนี่เบิ้งเออโชว์ไปตุ้ยเนี่ย
คำคั่วไม่ตู้วังหันไหนมันท่านบ่นั่นจ้ำ
โอ้ งามงามงาม
งามสิจ้า
พอดีเลย
เอามาใช้ลูกนี่ใช้มาให้เจ้า
พอดีเลยเอามาบอกไปตุ้ยนะ
ใช้มาให้
ปาดแทกเอาเลย
เอาใส่
นี่ใช้มาให้เนี่ย
ตุ้ยเลย
มามามากันมากัน
ใช้มาให้เจ้า
โอ้มันขี่ที่ให้เบิ้งแค่เนี่ยบอก
น้ำก่อนนะ
สวยแท้
สวยแท้ให้อา
เห็ดอำลำอยู่
ไปแล้ว
อินเนี่ย
เออ
ไปแล้ว
ไปเทศนะไม่อาไปกินนะ
ดูสิ เอาไว้ให้น้องอันน้องอาอินเด้อ
มาไป
เบิ่งหมอนตุ้ยแล้วสิให้หัวคนเฮ้ย เนี่ยยังอีกชุดหนึงบ่ร้องว่าชุดนี้นะฮะ
มึงเนี่ยทงใส่ก้นกระทางอยู่ได้แบบกิน
มึงงามแท้กินได้หรือนั่งกินนั่งกินจะเพียวนะนั่งกินตุ้ยนะ
นั่งนั่งนั่ง
อ๋องามแท้ดิเอาหน้ามาโหดไปตุ้ยวันนี้
ให้แม่ให้แม่ให้แม่กินเลย
เอาหน้ามาโหดไปตุ้ยวันนี้
เจ้าบ่หน้าแม่แม่บ่ลูกล่ะ
จ้าจ้า
อันนี้ก็บ่ให้อภัวอันนี้ก็ใหญ่มาเดี๋ยวพ่อไป
ฉันผมยุ่งเลยนี่
<laughs>
มึงเนี่ยค่าสินชื่อ
ไปเที่ยวเบิกเที่ยวเบอร์อยู่กรุงเทพ
ไม่อากินอันนึงอันนึง
ให้อากินเลย สดขึ้นมา อ่ะยืนอันเต้นเต้นให้ไม่ตุ้ยบ้างเนี่ยเต้นให้ไม่ตุ้ยบ้างดู
เนาะ ค่ะ อ่ะมาค่ะมาค่ะ
โอ้ยแสบแล้วมา
มึงเนี่ยสนิทแล้วเอาไหม ใส่ของงานเอาไหม
บางเนี่ยมันติดเสือ
เอาไหม
อ่ะค่าทำกันนะเดี๋ยว
งามมาได้ ติดเสืองามมาได้
เออ
อ่ะเต้นกันจะจังไปอ่ะเต้นกัน
ตึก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 น่ะน่ะ
เอ๊ะจะเด้งเด้ง
ติ๊ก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 
ให้มีได้สร้างเลย
เท่ทะเลตัวนี้นะฮึ ให้ดีกว่านางเอ้ยฉันหน่อยแต่ก็น้อยฉันนี่นะ
เสื้อก็
บอ
ฮ้อนเนาะ
อุ้มดมนี่รถแดด
มันเปื้อนแล้ว
แต่เพื่อแต่
ฮึมันว่ะฮึมันว่ะ
อันนี้ยังเดือชุดนี้นี่ชุดนี้ก็งามนี่น่ะ
สวยจังเลย
งาม
นี่ชุดสวยๆอ่ะอินจากได้น้ำได้นี่
งาม
อยากได้แล้
ให้ตุ้ยได้เถอะเด้อ
ว มึงเนี่ยใช้เหตุกัน
เว้ยสมารอดินซะเด้อ
มาให้แม่นี่
ให้ตุ้ยเด้อ
มา
บ่ ของตู้
ให้แม่บ่ลูกหลานหมอน
กินดีเลย
กินอีกแล้วบ่ไม่กินน้ำได้บ่กินน้ำได้บ่
จัก
อ่ะลุกขึ้นมาจ้ะลุกขึ้นมา
น่ะบ่ได้ลุกขึ้นยัง
ยังลุกบ่ได้ดิอ่ะทุจ้ากัน จ้า เฮ้ยมันบ่ขึ้นเออป้า
มาแม่ยัง
ป้าบ่ได้มันบ่มีอันตั้งเลย อ่ะ ให้โทรหาพ่อด้วยพ่อมาฮอดจังโมงพ่อเพิ่นสิมามื้อนี้ได้ไหมเนาะ
อ่ะโทษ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 พ่อโทษพ่อ
ความบุญจักรีเชียว
ยันคำวุ่น
มาแม่กิน
เปิดสิฮอดนะ กินแน่กินแน่ให้ตุ้ยกินน้ำแน่
แม่กินแน่
เฮ้ยเพิ่นว่า
พ่อได้ป่ะนะแม่ ทุยานี่ทุนี่ดูแลทุนี่
ไอ้สุดลอยน้ำนี่ สุดลอยน้ำคือของเอ้ยบิวเลยใส่คู่กันเลยนี่
ไป
ของเอ้ยบิวก็แบบนี้เลยพอแล้วกินลายอะไร
มากินนี่ เด้อ
บอก
ตาย
ให้ตุ้ยกินแน่
ลูกบาน
นี่มันสิเปื้อนเชืองามเจ้าแล้ว
นี่
อืดเอื้อกเอา ไม่ได้กินดอกไม่ตุ้ย เอาน้ำมาหดมือได้ไหมเอาน้ำมาหดมือได้ไหม
อันนั้นมาหดมือแม่เดี๋ยวก็ลูกด่ะ
ไป เฮ้ยกินแน่
เอามาเอารีบเดียว
เอาดีหน่อยอินไป
เอาตัวนั้นมาเปลี่ยนในอาตัวน่ะ
เอาทุจ้าก็จะจังไปอ่ะทุจ้าก็จังอ่ะทุจ้างามจ้าขอบใจที่ซื้อสุกงามๆให้น้องเชอเด้อใจ
ใจ
ใจอ่ะ ลูกเอาไปให้อาให้อา
งามงาม
เอาหมักดีนั่นมาให้อานั่น
ไปแล้วชูอันไป ก็ไปเฮ็ดได้ก็บ่มีคนชื่อแล้วเฮ็ดน้ำนี่ค่ะก็มีแต่ชูนั่นไปชื่อ
เอามาซีรีอ่ะมาใส่มาซีรีซื้อบ่
ชื่อเช้านี่
เออตัวกินได้ตัวนั้นน่ะ
เออฮะ
เอาตัวนี้ได้ทำไมอานั่นตัวนี้เออ
นี่นี่นี่เอาให้อินนี่อ่ะ ของเจ้าเลยขี่เขียวเจ้าบ่
พี่
โอ้
มา
เออนี่เว้ยเฮ็ดยังไงลูกพี่
อ่ะ ให้แม่กินนี่
โทรหาจ้าพ่อเจ้าน่ะมาเมื่อใดสิดอก
นิ้วเอามาให้แม่แม่นี่แม่สิแขนสิแข้งน้องนิ้วนี่น้องเชอนี่
สวยนะ
แค่ยัง งามแท้นี่บอกมันตุ้ยในงามแท้
สวยคำบ่เสียเชื่อ
เมื่อไหร่ผมมาพกตาได้บอกให้พ่อเกียนอีกเด้อ
บ่นั่น อ่ะเออจะเห็นจะไล่นี่บ่ดูบ่
ได้แล้ว
พูด ป้าไปแล้วพูด
ไปนะ
สอบหนึ่ง
โอ้ไปล่ะ เราขายข้าวอะไรเห็นบ่
เอาเก่าไปกายดิชงกาย
อาอินได้จ้ะอินได้จะชอบเลย
อายว่าจะใส่ยังเชื่อ
น่ะเนาะอันมีอันใช้ไฟหมอนั่นบ่
ตา
หมอตา
ตาดู นานอยู่
ขายข้าวแล้วน้องเชยจ้ะขายจักชอบมั้นี่
เชื่อ
เชื่อเอาจักสอบเอาเชื่อ
บ่
ขายมาดิสงกรานต์
คนละสองนะเชื่อเนาะ
มีแต่ไปแล้วแหล้วผู้ใหญ่มาไปแล้วผู้อัน กับอัน อีนิว บ่ได้อยู่บ้านดอก
พอได้มากินนะ
คาดดิ้งลูกเลี้ยงหลาน
อ้าวขอกินนะขอดูได้ไหม
เอาคนละสองนะเธอ
แม่กินนะ
พ่ออีว่าคนละสองนี่
คนละสองเด้อก็มาอินเด้อพออยู่บ่จ้ะ ขายข้าวนะจ้ะ
พ่อยังจักดิ
ว้าในนิ้วลงมาเนี่ยมาเบิ่งในชุดน้องนะชุดงามๆป่ะ
นี่เอามาให้น้องแม่ไม่กี่แคนอันนี้แค่แข้งน้องนะ
พ่อจะดอกเขาไม่ได้กินเบียร์แล้วเธอเนาะ เขากินน้ำไปสิ
คือคิมยังไปเลยเพื่อนหมู่แล้วผู้
อ่า
เอาไปให้อาทอน
โอ้ยเพื่อนเป็นสิได้กินไม่ได้กินดอกเจ้านะ พอแล้วกินลายแท้นี่
อันนี้ เรื่องเสียงอีก
เชื่องไว้กินนี่นะ ลากระเฮ็ดเนี่ย
มันหวานเลยลูกเออ
นอนแน่นี่ งามแท้นี่
ให้แม่ในกว่าตัวนี้นะ
ได้ชุดงามแท้นี่
แม่ในกว่านี่นะ
อ้าวบอกดีเนี่ย
ตู้จ้ะ ตู้ตู้
อ้าวบอกดีนี่
ตู้ตู้ตู้ไม่ตู้บอนเนี่ยนะชื่อชุดงามให้นะ ตู้ตู้
ชวนให้น่ะ
ตู้บอนต่างประเทศ
เออ
เย้
เย้
แม่ทองเพิ่นซื้อมาว่านี่เราฝากเงินให้แม่ทองซื้อให้ บอก
คือแท้คือคนแท้
คือแล้วนี่นะ
เออ คือแท้นี่
งามโดด
งาม
พอดีเลยสิ
ทูไหมจ้ะลูกหลานทูไหมจ้ะ
เออถูกแม่ค่ะถูกกัน
ทูไหมจ้ะ
ถูกเด้อ
อีหล่ะบ่อีหล่ะ
เอาแม่เออนิว
อยากจะบ่ชุดเลยนี่
เอาบ่เอาบ่ชุดคือน้องเด้อนิว
เอาชุดนั้นนี่บ่ บ่
นิว
นิวไอ้นิว
ดินน้ำพากันดินน้ำเมื่อยเลย
นิว ขึ้นไปเอาแม่นางอ่ะนะนิว สบายดีไหมนิว
<laughs> งอกแล้วเอ้ยอารมณ์บ่ดีเลยไปให้ก็เอ้ยบ่
สบายดีป่ะลูกนิว ให้กันในอึกทึก
เพิ่น เออเพิ่นให้กันกับน้องเพิ่น
นอกมันหนาวแล้วนอกมันก็จากยาแล้วอ่ะ
ยืนอีนั่นอีนี่ออกก้อนอีนี่
เพิ่นบ่ให้ยา
เออน้องอยากยาเอ้ยบ่ให้ยา
นะ อามาใส่เด้งามเด
พัดกันอยู่ได้
้
สัตว์เนาะ
งามเด้
สองคนเพิ่น
ตึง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 เดี๋ยวเดี๋ยว ตึงตึง ตึงตึง
เอา
อยากขี่เลย ไปใส่ไปขี่ไป
เธอเอ้ยมึงเงินหยามเด้อไปทางไหนกันโอ้ไปทางผู้
ขี่กับเงียว <laughs> ขี่กับเงียวเดียวกันทางนี้นะมาลูก
เฮ้ย
พี่ได้
ตกชะเนา
พี่ได้
จะตกนี่ดี
ะปิวพะเดิงพะเดิงสัตว์งามแดดนี่เนาะ
มาใกล้ส่งกัน
เมื่อไปแก้ส่งให้เพิ่นกัน
กินโตเนี่ยกินโมกินนี่ได้เลย
อยากกินข้าวเลยติ นุ้ยอยากกินนะบ่ไออินป้อนข้าวหรือบ่ดุ
บ่
บ่ฮะมื้อนี้บ่นังเชื่อว่ะ อ๋ออาอินมาโพดเจ้ากับบ่ป้อนข้าวบ่
บ่ได้ป้อนมือนี่
ข้าวบ่ถึงนี่
ปานนั้นแล่นเอาเฮามาแต่เช้าเฉย
การจะไปเอาเงิน
เฮ็ดมีดลูกมาให้แม่มาให้แม่ลูกมา มาสิบาทมือให้พ่อแขกแน่
กินข้าวบ่
มาไป
กินข้าวหุงบ่น้องเธอ
มาไป มามาให้พ่อแขกเอาไปป่าดมะม่วงลูกมา โดย ไปกินข้าวนะพ่อแขกครับไป
มาไปกินข้าวลูกนะ
ไปบ่ ผูกไปได้บาท
โอ้คือกินข้าวพ่อได้นางเด้อ
พอกันพอกัน
คุณพ่อกินข้าวอยู่ถูกไป เออไกลขึ้นเฮิรนบ่พ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ยอยู่เฮือนบ่อยู่เฮือนบ่เพิ่นว่ะโอ้ยจะพาวโอ้ยสะเนาะ
ว่าเรียนน้ำกบทัน
ไปดีได้มันนี่มันเนี่ยสิขึ้นไปกินข้าว
ค่อยนี่ลูก
ค่อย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  จะได้สิตกเฮือนย้อนชุดงามซะแหละ อึบจำแกงเขียดบ่
แกงเขียดเด้อนางเด้อ
แกงเขียดนั่นพอแขกไป กินข้าวแน่ใช่บ่พอแขกนะ
กินมาลูก
ว้ากระโปรงบานของเบิ้งเบิ้งไป
ตายแล้ว
อ่ะอินนี่เด้เอาลานมาบ่ป้อนข้าวเนาะเชิญเนาะ
เอาเข้าเนาะนี่
โอ้ย
บ่ซื้อ
เออโดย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  โดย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  กินเจ้ากินเจ้าลูก เจาะน้ำพอแขกกันเด้อ
หมดหมด
หมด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 พุ่นนะ เพิ่นบอกหมดเด้หมดน้ำกระตุก หมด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  เอามาเอิ้นไม่ตุ้ยขึ้นมากินนะ เออเจ้าเจ้าเจ้าผู้ไปนั่งผู้ลูกนะไปนั่งผู้
เอาจ้ำจ้ำ
ลูกจะกินบ่มามา
นั่นมกปลาเด็กเด้อเด้อ
มุกอะไร
เนาะเอิ้นปลาดุงกินข้าว กินข้าว
กินข้าวป้าลุง กินข้าวเด้อป้าลุงค่ะ
หมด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 มาสิจับมา
มุดยังมานี่นะ
โอ้ยบ่ไปนั่นหรอกมุดก็เอา
ได้
มุดมุดมุดเห็นมุดเด้
เราอยากอะไร
เออมุดเราอ่ะ
มุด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  โอ้ฮ้อนฮ้อนเนาะเนี่ยหัวผมกับนั่นแท้ เอิ้นแม่เอิ้นนิวกินข้าวนะอาอีกินข้าว
กินข้าว
เอิ้นนิวกินข้าว
ผมเด้อ
เอิ้นอยู่หันแล้วบ่ไปบ่ไป
ไปไปไปอัดไว้เด้อเด้ออัดไว้อัดไว้
ชอบใครคนคนน่ะดู
ไอ้บอลทางนี้ก่อนมันมืดเนาะ มามาแม่สิป้อนข้าววันนี้มามาเอิ้นตุ้ยเอ้ยดูไว้
บ่นะ ใช้เป็น
ป้อนข้าวตาดำก้อนแกงเขียดน้อยมีตุ้ยป่ะ เอาไว้ลูกไว้
น้อย
มาเอิ้นปลาลุงกินข้าวนะมา ปีปี
บ่เห็นนะก็กินก้อนโนตัวน่ะจึงหาหันหักปมตัวบ่เห็น
มาไว้มาไว้
ตะกี้คืออยู่น้ำนี่ บ่เห็นบ่ดูบ่เอามีแม่ก่อนนะ
มาปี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 เอิ้นไอ้นิวปี โอ้ยไปสอเราหันแล้ว ป้อนข้าวกันไล่ป้อนอยู่เนาะเอ้า
กินข้าวกินข้าวพอแล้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 วเออ
นั่ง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 นะแม่นั่งนะแม่ นั่งกินข้าวก่อนได้จะไปดินเนาะ ป้ามเนี่ยได้สุดงามนี่ได้สุดงามมานั่งกินข้าวแกงเขียดคักแท้ เฮ้อ
นั่งกิน
ฮ้อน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  มา เสือใส่แบบพัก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 กินข้าวก่อนจะคัน ถ้าได้กินข้าวแต่เช้าอ่ะอินทนปอดเนาะ มากินข้าวแกงเขียดน้อยเด้อ หาอะไรอีก เอ้าใครถิ่มเด้อบ่ มากินบ่
แก้ไข่ให้คน
ย่าดอก
ไข่หัน
ย่านะย่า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 
มาน่ะตำม่วงบ่กินตำม่วงบ่
เนี่ย
กินตำม่วง
นี่นี่ ป้า
เลยไข่ต้มบ่กินบ่ไข่นี่เอา
แล้ว
เอาไข่นี่เอา ไปหาช่องนั้นยังเขียดบ่เนี่ย หายังเขียดบ่ ฮะมากินแม่ไข่เจ้าเด้อดุ
มาไว้ลูกมาไว้กินแล้ว
ถ้ากินตามมังม่วงนะมาอินภาษาอินตามมังม่วง
มันดื้อไร
ไม่ตุ้ยตามมังม่วงบ่ จะกินน้ำบ่
ม่วงมันนั่งบ่
โอ้โหไปตามมังม่วงไปอ๋อตามมังยม ตามมังยมตามมังม่วงค่ะ
ใกล้ได้โอ้ยม่วงเนาะ
ระวังสินกระโปรงถึงหมอนะ
ไก่สุกเลยสุกก็จักหมากิน
มันเหิมเลยเนาะ
เบิดเดือนนี้มันก็เบิดเดือนแล้วม่วง
นะแล้วกันนะคือม่วง
ว้ายคาคอได้ ม่วงบ่เลยม่วงชุกน้อยน้อยม่วงชุก ให้ตุ้ยไปให้ตุ้ยไปม่วงชุกนะ
อันวาน อันนั้นหน้านั่นน้ำจ้อยๆนะก้ามันเดืองนะคอยสิไปโตยเอาหามาใส่ละว่าได้ตัวเราสิไปหาเงินเลยนะกว่า
ลายบ่ ให้แม่ตุ้ยให้แม่ตุ้ยให้แม่ตุ้ย
คนกินได้ว่ะ เฮ้ยครับทุก
พี่มาให้กันก็เผื่อแล้วพ่อ
อ้าวโอเคเราไปหายิงนกเลย
ไปแล้วนกนั่นเมื่อย
ไปอีกแล้วเจ้ย
ไปสาขากิน
นั่นเองวานเราได้ไปวาน
สากินนั้นน้ำ แม่เอ้ยอาอินกัน นุ้ยนุ้ยมามาบ่ต้องเฮ็ดลูกนะ
อย่าไปนี่ให้กูเช็คบ้าง
โอ้ยมาสอบแม่ตุ้ยอีกเลย เราจะตำมะม่วงสู่กินนะมามี่
น่ะทำได้ที่เราไปปิดหาได้อินมาได้
ใส่
มามาหันมามันสี
ไปแจกข้าว ไว้
อันเข้าปากลูกได้นี่
งานมีข้าวแล้วว่าวานเดือดเสียมา
มาทูจ้ากันทูจ้ากัน ทูจ้าทางนี้
จ้า
ไปแดนหวนทั่วเทียงขี้งอคนสิโดมป้องนี่เด้
บ่ใช่ได้บ่พริกเนี่ย ยังเผ็ด
น้ำผักบัวนี่ก็ใส่
สุดเจ้าเอาไว้เด้ออันสองสุดน่ะเด้อคนชมคนชมชมมันเด้ ชมมันได้เฮ้ย เอาไข่เนี่ย
มาสิจับ
มาทูจ้าก่อนทูจ้างามๆจ้า ทูจ้าทั้งนั้นเหรอวะทูจ้าทั้งนั้นอย่าไป อย่าไปอ่ะทูจ้าทูจ้าทูจ้ามีตัวเนี่ยทูจ้ามีตัวเนี่ย โดยชุดงามเนี่ย
ใจเด้ อ
ขอบใจสะดุ อู้ทุบไข่หลังปังปัง
ใจ ค่ะ มาสิ
ไม่อายนะ
มันทำเลย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจค่ะ
สิลาแม่พี่น้องไปแล้วแต่ดำบ๊ายบาย อ๋อทุบไข่เอาอิ่มเนี่ย
บ๊ายบายนะแม่
จนไข่เดืองออก
เอามาพี่มาให้อาสิแปะให้
ให้แม่ตุ้ยทุบให้ลูก
มาไปมาให้มันออกมาเบิ้งเบิ้ง
จัดว่าสิเป๊ะเนาะ
บ่
แม่แก้ให้เบิ้งโอ้ย
เป็ดออกเบิดแล้วเลยแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแมงเจอขอตัวลาแล้วเนาะ พบพ่อกับตาดำคลิปหน้าเด้อคลิปนี้สิวุ่นวายแน่เนาะเชอ มามามาขอบใจว่าขอบใจแม่ตู้เด้อจ้ะ โดยไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายโดย อันนี้ไว้จ้ะ ยังบ่เศร้าให้กับน้องบ่นี่นะบูดที่อยู่
เอาตามแม่พี่พี่จะมันบ่เด็ด
วันนี้ ไปว่าไปซื้อสุดงามนะ
สบายดีไหมลูก น้องนิว
ฮะ
สบายดีเพื่อนแม่ลูกนะ
ไปว่าไปซื้อสุดงามน้ำน้องเชอน่ะ มื้ออื่นพูนจ้ะมื้ออื่นเขาจังมาสมมาไม่ตุ้ยจ้ะ
ตามเอาสั่งมา
มาลูก
เอาวะเชอ มาหดหน้าไม่ตุ้ยบ่
โอ้
ใส่สาวไปหา
โดยเนาะแม่พี่น้องขอตัวลาแล้วเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อแม่พี่น้องเนาะ
ยจ้าตามบ่ลูกแพง
อันนี้ด้วยอ่ะ
สบายดี
โดย
ป้าลุงเอ้ยจ้ะ นั่นน่ะถึงแม่
ตามสิดากินนี่เนาะ
ดู สบายดีเพื่อนนะป้าลูกล่ะ